สวัสดีครับมาจะเจอกับผมอีกแล้วนะครับผมกับร้านปรีชาปั๊มน้ำนะครับวันนี้ผมก็เอาสาระดีๆมาบอกกล่าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เอาข่าวสารเล็กๆน้อยๆนะครับในการ ซ่อม เอาซิ่งนะครับผมปั๊มของมิตซูมันมีช่วงจังหวะจังหวะหนึ่งที่จุดอยู่ตรงด้านหน้าของใบพัด มีฝาหน้าแล้วก็มีใบพัดแล้วก็มีชุดเอาซิ่งมันจะเป็นชุดทองเหลืองประกบกับเอาซิ่งไม่ว่าจะเป็นสีดำหรือเป็นสีสีเทานะครับเป็นพลาสติกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิธีการรื้อและซ่อมในตรงจุดนี้นะครับก่อนอื่นผมขอขออนุญาตอาจารย์มือพิณนะครับเด้อที่ใส่เสียงพิณเสียงเนียของอาจารย์นะครับแล้วยิ่งไปกว่านั้นและ พี่น้องของผมนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านให้กำลังใจให้กำลังใจกันเสมอมานะครับติดตามกันมาตลอดนะครับ ช่องข่าวสารเล็กๆน้อยๆของปรีชาปั๊มน้ำก็อาจจะเป็นสิ่งดีๆให้กับท่านนะครับช้าๆค่อยๆดูค่อยๆวิเคราะห์ นะครับในตรงจุดนั้นผมจะเจาะประเด็นประเด็นในตรงจุดที่จะเฮ็ดเป็นข่าวสารให้เล็กๆน้อยๆแต่การพูดของผมก็จะพูดแบบกว้างๆให้คนเนี่ยเข้าใจได้เรื่องหลายๆเรื่องนะครับผมส่วนมากผมจะเจาะประเด็นเอาเลยเรื่องนั้น ก็จะมีหลายท่านก็บอกว่าเบิ่งแล้วบ่เข้าใจเบิ่งแล้วยาวเกินไปเบิ่งแล้วนั้น ซ่าเกินไปมันบ่นั่นก็พยายามเบิ่งแล้วก็ศึกษาเอานะครับผมว่า ถ้าท่านอยากได้ตรงจุดใดก็บอกผมผมจะได้เจาะประเด็นให้นะตรงจุดนั้นถ้าหากบ่บอกประเด็นมาเฮาก็บ่รู้เพราะว่าการซ่อมนี่มันก็ต้องซ่อมเยอะรถทั้งคันเนาะเฮาก็ว่ากันไปทั้งคันเลยนะครับผมแต่จะซ่อมประเด็นเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดนะผมเฮ็ดคลิปไว้นะมีหลายๆคลิปนะครับ แต่เกิดดูแล้วยังไม่เข้าใจยังไม่นั่นอีกอะไปเบิ่งอาจารย์ท่านอื่นเบิ่งครับผมเพราะว่าของเพิ่นอาจจะดีและละเอียดกว่าผมนะครับส่วนของผมนี่ก็จะเป็น เอฟ ซี พื้นๆของเขานี่แหละเข้าใจกันแบบ ดูค่อยๆใจเย็นๆนะครับผมท่านก็จะได้เก่งท่านก็จะเป็นเราจะได้เก่งเองนะครับเมื่อนี้ไปเบิ่งในการซ่อมเอาซิ่งหรือเอาซิ่งออกมาใส่ซีลใหม่แล้วก็อัดกาวใหม่นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับวิธีการเล็กๆน้อยๆหรืออาจจะมีหลายๆอาจารย์ที่เขาทำให้ดูแล้วเนาะ
ก็อาจจะมีหลายๆคลิป
วันนี้ปั๊มมิตซูแรงแรงคงที่ เอาซิ่งรั่วนะครับ ส่วนมากผมจะเรียกเอาซิ่งขอบในจะมีขอบด้านในเห็นไหมอ่ะนี่แหละครับ ตรงนี้เวลาเราใช้น้ำเนี่ยจะมีจุดรั่วจุดซึมออกมา ตรงขอบนะอ่าเดี๋ยวช่างเราชี้ให้ดู นั่นแหละครับคือขอบนี้แหละ ปัญหาเลยนะครับผมบางท่านก็บอกว่าเอาซิ่งอ่าแตกบางท่านก็บอกว่าซิ่งคอรั่วไม่ใช่ครับผม เอาซิ่งไม่ได้แตกซิ่งคอไม่ได้รั่วแต่ เขาหมดคุณภาพมันมีชุดซีลอยู่ด้านในนะครับดังนั้น เดี๋ยวเรามาดูกันเรามารื้อซ่อมกันนะครับ จาก เบื้องต้นสู่มืออาชีพกันได้เลยนะครับ อันดับแรกเราก็เปิดฝาหน้าก่อนเลยนะครับ โอ้โห บังคับแน่นขนาดนี้ไม่ดีนะครับผม ไม่ดีเพราะอะไรเพราะมันไปดึงเขาเรียกว่าดึงด้านหลัง พวกนี้เราจะไป หมุนให้แน่นเกินไม่ได้นะครับผม เราไปเพราะว่าหมุนให้แน่นแล้วน็อต น็อตไอตัวตัวหน้าเนี่ยมันจะไปดึงด้านหลัง จะมีเห็นเป็นรูน็อต นะครับ นั่นแหละครับ พอเราไปหมุนด้านหน้าตรงนี้เพื่อจะบังคับให้เขาแน่น ไม่ดีนะแต่บางท่านคิดว่าดีไม่ใช่นะครับมันมาดึงมันมาดึงด้านหลัง แล้วจะมีการโยออกมามันก็จะมีน้ำรั่วน้ำซึมออกมาตามขอบ ก็เลยกลายเป็นไหลใหญ่เลยทีนี้รั่วใหญ่เลยนะครับ บางท่านเขาก็ถามว่า เอ้าอาจารย์ทำไมต้องถอดตัวนี้ด้วยเหรอ ตัวเนี้ย ถ้าเกิดเราไม่ถอดก็ได้นะครับเราก็ดึงขึ้นแต่ คุณลูกค้าท่านบอกว่าเปลี่ยนชุดซินให้ด้วยนะครับเขาจะมีซินอยู่ตรงนี้กลมๆอยู่ตรงนี้ เราก็ต้องจำเป็นต้องถอดในลักษณะนี้นะครับ แต่ถ้าหาก บางท่านไม่ต้องการถอดตัวนี้คิดว่าของตัวเองดีอยู่เราก็ถอดเฉพาะเซตนี้ ครับถอดเฉพาะเซตนี้แล้วเราก็ดึงขึ้นมานะครับ แต่อันนี้ของอาจารย์ ต้องถอดแล้วต้องเปลี่ยน ชุดโอลิงตรงนี้ให้เขา ได้แล้วยกขึ้นเลย นะ นั่นแหละพอแล้วก็ เอาน็อตเบอร์สิบออกมา สี่ตัว แล้วโอลิงอยู่ตรงไหนครับอาจารย์ที่บอกนี่เห็นไหมครับจะมีโอลิงอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เขาก็มาลงบังคับรูตรงนี้ไว้ไม่ให้น้ำซึมตรงนี้ไม่ให้น้ำซึมตรงนี้ แต่ถามว่าเราไม่ต้องถอดตรงนี้ได้ไหมอาจารย์ได้ แต่เรา จะต้องมาเสี่ยงกับตัวนี้เพราะมีการซ่อม เราก็ถอด คือเราต้องถอดชุด เอาซิ่งนะถอดชุดหน้านี้ออกมา ชุดหน้าใบ นะครับถอดออกมา งัดขึ้น งัดขึ้นเบาๆอ่ะ ครับ อันนี้ออกมาแล้ว อืม นะแล้วทีนี้ดูด้านข้างอ่าเห็นไหมครับ เป็น ขอบ มันจะมีการเผยออกมาตรงนี้เขาเรียกว่าหมดคุณภาพ อีกอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าน็อตน็อตด้านหน้าของใบพัดเนี่ยเวลาคุณลูกค้าท่านจะแก้ไขเนี่ยหมุน หมุนแบบแน่นเกินพอหมุนแน่นแล้วตรงนี้มันจะดึงครับด้านหน้ามันจะดึงตรงนี้เข้าแล้วตรงนี้มันก็จะย่นออกมาก็จะเผยออกมานะครับผม งั้นไปวิธีการซ่อม การแยกชิ้นออกมาแล้วเราก็ไปทำกันนะครับ ส่วน ประเด็นอื่นในเรื่องถอดแกนถอดทุ่น เดี๋ยวค่อยดูคลิปหลังนะครับ ถอดในลักษณะนี้เราก็แบบนี้ครับผมเราก็ถอดลึกมาในชุดแบบนี้คล้ายๆกันแล้วเราก็ต้องมาแยกตัวมอเตอร์อีกทีหนึ่ง นะครับ บางท่านก็ยังไม่เข้าใจตรงนี้แต่บางท่านก็เข้าใจถอดได้หรือได้แล้ว บางท่านก็ไปดูคลิปเก่าๆ สอนเร็วๆหน่อยอาจารย์เข้าเรื่องหน่อยอาจารย์ดูคลิปเก่าๆจะไม่ค่อยกระทัดรัดเท่าไหร่แต่มันร่วงนะเวลามันจะนั้นแล้วก็ค่อยๆมาดูคลิปใหม่กันครับผม ครับตอนนี้ลองดูอ่ะเรามาดูกันนะครับผมเห็นไหมครับมีการขยับออกมาแล้ว นี่นะครับ อันนี้คืออีกวิธีหนึ่งนะครับส่วนอีกวิธีหนึ่ง ก็เคาะตรงหู มาอีกแล้ว บรรยาย บรรยายในการซ่อมทีไรนี้วีวอวีวอมาทุกครั้งเลย นี่นะครับต้องลองไว้ ค่อยๆเคาะลงไป ค่อยๆ ค่อยๆ ตรงนี้เราอย่าให้หล่นนะครับผมเพราะว่า มันจะบอบบางในเรื่องอะไรตัวนี้หล่นถ้าเกิดหล่นลงแล้วก็เรียบร้อยเลยเราจะใช้งานนี้ลำบากมาก แล้วตรงไหนมันจะเสียหายครับอาจารย์มาดูกันขอบ นี่แหละ ขอบตรงนี้เขาจะบางมากนะครับผมถ้าหากมีการหล่นหรือบิดเบี้ยวหรือไม่เข้ารูปหรือออกนอกรูปอย่างเงี้ยตรงนี้มันจะแก้ไม่ได้ ต้องมาเคาะไล่นี่ลำบากมาก มันจะเป็นบางๆใช่ไหมเป็นเส้นบางๆตรงนี้ ตรงนี้ให้ระวังนะครับผม แล้วเราจะซ่อมตรงไหนครับอาจารย์โอลิงเห็นไหมครับผมแบนหมดแล้ว กาวหมดคุณภาพไปหมดแล้วเห็นไหมครับ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาทำความสะอาดตรงจุดนี้แล้วเรามาใส่โอลิงแล้วก็อัดกาวใหม่ตอนนี้เราก็มาขัดกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับขัดแต่งให้ดูสวยดูดีทำความสะอาดตรงนั้นนะครับแล้วเห็นไหมครับโอลิงตัวนี้จะใช้ไม่ได้อ่านั่นแหละ อันนี้คือใช้ไม่ได้แล้วนะครับผมกรอบมันกรอบหมดแล้ว นะครับนะ นะ ลองหักดูดิมันจะหักป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเลย เนี่ย ซึ่งจริงๆมันจะทำแบบนี้ไม่ได้นะครับผมอันนี้คือ ซินของเอาซิ่งนะครับอันนี้คือหมดคุณภาพนะครับต่อไปเป็นฝาหน้า ฝาหน้าดูที่โอ้โห แข็งแบบ ขาดไปหมดแล้ว เป็นชุดเดียวกันฝาหน้าเราก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับโอลิงฝาหน้านะครับ อ่ะทีนี้เรามา เข้าตัวใหม่กัน ชุดซีลมานะครับผมมาแล้วนะครับผมได้เลยครับ จะมีอยู่สองแบบจะมีแบบเหลี่ยมกับกับกลมนะครับส่วนมากวิชาปั๊มน้ำจะใช้แบบกลมนะครับ จะดีกว่า แต่ใช้แบบกลมเนี่ยจะเข้ายากนิดหนึ่งดูไหมมันจะใหญ่มันจะนูนนะครับผม จะนูน นะครับ แล้ว เราก็ต้องใช้ซิลิโคนนะครับซิลิโคนเรียกว่ากาวยางกาวพลาสติกแล้วครับผม จะแบบไหนก็ได้ไม่มีอยู่สองแบบมีใสมีสามแบบครับผมมีใส ดำขุ่นแล้วแต่อ่ะแล้วก็มาเลย เก็บงานขอบเรียกว่าเก็บขอบตรงนี้ให้ดี เราต้องมีซิลิโคนนะครับผมถ้าไม่มีซิลิโคนนี้ไม่ได้นะ ว่างานเราจะไม่ประสบความสำเร็จ จะใส่ซินอย่างเดียวไม่ได้ครับผมตรงนี้ต้องมีซิลิโคนด้วยนะครับ บางท่านก็ก็บอก อาจารย์ทำไม สอนช้าจังบอก อาจารย์ไม่ได้ช้าหรอกครับ อาจารย์จะไปตาม step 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 ไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้แบบเข้าใจ วิธีการปรับตัว pressure หรืออะไรก็เหมือนกันตอนที่นั่งปรับอยู่ตรงอีกคลิปหนึ่ง หลายคนก็บอกว่า อาจารย์ พูดยาวเกินไปหรือเปล่าอ๋อไม่ยาวครับพอดีผมต้องการให้คนที่เขาดูแบบ ฟังแบบกว้างๆแต่ละชิ้นและแต่ละความหมายนะครับแต่ถ้าท่านอยากจะดูเร็ว รวดเร็ว เข้าใจเร็วเป็นเร็วก็อาจารย์ท่านอื่นเขาทำไว้เยอะแยะครับผม ไม่ต้องมาอาจารย์ปรีชาก็ได้นะครับแต่ผมสำหรับคนช้าๆครับผมดูกันไปเรื่อยๆนะครับอย่างเงี้ยผมก็นั่งบรรยายไปอย่างเงี้ย ช่างผมก็นั่งทำอยู่เงี้ย คือเราต้องเอาให้ ดี นะครับ สอนทั้งทีแล้วก็ว่ากันไปเลยนะครับก็เหมือนอยู่ใน ห้องเรียนแล้วครับผม ผมก็อาจจะติดนิสัยมาจากห้องห้องเรียนด้วยนะมั้ง การสอนกับลูกศิษย์นะครับ ตรงนี้ เห็นไหม เสร็จแล้ว ทีนี้เราก็วาง ด้านบน อันนี้เป็นด้านหน้า เป็นด้านหลังอันนี้เป็นด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังอันนี้ด้านหน้า อันนี้ด้านหน้า ด้านหน้าเราก็ต้อง
อาจารย์นี่ถูกแล้วอาจารย์
เอา ใช่เอาเนี้ยวางลงเอาเนี้ยวาง
อ๋อ
ใช่เอาวางลงไป โอเคเอาวางลงวางกับพื้นเลยครับถูกต้อง อ่า ถูกต้องเราต้องกดลงไปครับ อ่า อ่า ตรงแล้วเราก็ตรงรูน็อตจะมีรูน็อตอยู่นะครับมันจะมีรูน็อต ค่อยกดลงไป
ถูกไหมเนี่ย
อ่าแล้วเราก็
ถูก
เคาะ เคาะนิดนิด เคาะให้เสมอ ครับ เคาะเสร็จเราก็ให้มันเคาะให้ตรง ตรงเสร็จเราก็ อัดลงไป ต้องเอาให้ตรงนะครับ เคาะเราต้องเคาะตรงที่หนาๆตรงไหนที่อะไรหนาๆเราต้องเคาะตรงนั้นนะครับผม อย่าไปเคาะตรงบอบบาง มันจะไม่ มันจะพาให้น็อตตัวอื่นเสียศูนย์นะครับ พอได้แล้วเราจะไป จับฝาหน้าให้ดึงนะครับตอนนี้เราต้องให้ดึงใช้น็อตดึงนะครับ เราจะเคาะให้สุดเลยไม่ได้ เนี่ย มันให้น็อตดึงนะครับค่อยๆไล่ดึงลงมา ครับ ลอยเข้าไปเห็นไหม เราต้องใช้น็อตดึง มันถึงจะชัวร์ อ๋อ ไล่ไป ไล่ดึง มันจะเข้า